ซอยเด้อครับพี่น้องซอยจุซอยจุ
ช่างแดงยังไม่เคยดูไอ้นั่นเหรอไอ้ที่เอ๋เปิดให้ดูอ่ะ
บ้าเท่าวะบ้าเท่าเบิ่งแล้วบ้าเท่าคนนั้นน่ะโอ้ยอันนี้ยังเนี่ยตับบ่ครับเนี่ยตับครับโอ้ยนี่ครับเชฟ
บาวชูชัย
บาวสู้ไส้ครับบาวสู้ไส้
ห้ามออก
ซอยเอาลองจุโซหน่อยสิครับพี่ปิ๊งครับ
จวดๆเด้เนี่ย
ลองจุสักคำหน่อยครับ นี่ครับ ซอยไปจุไปใส่เบิ้งใส่เบิ้งใส่ใส่ใส่
จุจับจุจับ
ตัวขึ้นมามึงดู ไอ้เหี้ย
ย่านน้ำบดินเด้
หน้าแดงใจวายเลยวะ
แดงนึงเนี่ย
คนซอยครับ
เบียร์ไป
เนี่ยซอยเนื้อของแท้เลยวะเนี่ย
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
จุค่ำโพดโพด
โอ้ยโพดโพดเอาจักบาทนะครับเอาจักบาทนะ
มันสิกินบ่ได้เด้จุค่ำใหญ่ว่านั่น ค่ำตาเหลือกเลย ก็เกิดค่ำตาเหลือกเลย
เนี่ย
ค่ำตาเหลือกเลย
แช่น้ำปลา
ซอยจุ
กุ้งราดพริก
บ่เอาไปลวก
เด้อพี่น้อง
ซอยจุปุ่ม
ปาดแดงจึงพึ่งเลยพูดอ่ะโอ้
เอาอีกเอาอีกเอาไปลวกอีกเอาไปหลาย
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยนี่แหละ
โอ้คำใหญ่คำใหญ่ แจวบงแจวเนี่ย
เดี๋ยวน้ำลินเล่นเสร็จก็วันใหม่ไปเปลี่ยนเล่น
เนี่ยหวานป่ะครับ
หวานครับหวานครับ
หวาน
มันจะจ่วยนะ
โอ้ย เนี่ยใช้บ็อกซี่อะไร
อืม
เบ้าเท่ากับเบ้าเท่าเนาะครับมือเนี่ย
ฮ่า
เบ้าเท่ากับเบ้าเท่าครับ
เจอบ่าวเต้งหนึ่งเป็นไงล่ะ
แบบนี้
เหลือนี่
โอ้ยอันแท้น่ะ
ห่อ30 กีบ
อันใดนั่นอันนั้นยังนั่นน่ะ
อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อน
อันแท้น่ะ
โอ้คันแท่หน้าบ่
เขาถึงบ้านแล้ว
โอ้ย
เขากินโซ
คันแท้หน้า
วิดีโอคอลไป
2 ขวด
อ๋อห่อไปด้วยโอ้
ห่อมาบ้านอีก ห่อมาจากคนล่ะ
แท้นะ
ไหนซิมยังข้ามมึงคันแท่หน้าน่ะ
วิกันแท้น่ะจัดไหม
จัดแม่จัดแม่
ไหนพูดอ่ะ
จุจักบาท
เด้อพี่น้องเด้อ เอ๊ะมันตรงนี้พี่น้องเด้อ
นี่ ม่วงไม่จะไป
เฮ้ยผมอำลำเลยบ้านนี้
ทีมงานเมืองชนนาที
โอ้ยยำปวดปวดเลย
ปอบทั้งนั้น
ปอบเบิดทั้งนั้นเลย
ปอบลงจนเมืองชนนาที
หากินหาอยากจังสี่ล่ะพี่น้องบ้านเฮาเนาะ
เอาไปลวก
ว่าเสียวตับไปหลายๆนะตับดิบ
ไปลวกแล้วจะผัดเมน